Mechanical Keyboard คืออะไร ทำไมถึงฮิต และ Blue Switch Brown Switch Red Switch มันแตกต่างกันยังไง คลิปนี้เรามีคำตอบให้เพื่อนๆกันค่ะ แต่คีย์บอร์ดปุ่มหนาๆ มีเสียงมีไฟ เหมือนคีย์บอร์ดเกมเมอร์ จริงๆแล้วมีชื่อเรียกว่า Mechanical Keyboard ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียว คีย์บอร์ดที่เราคุ้นเคยจะมีกันอยู่ 2 แบบนะคะ คือ 1. คีย์บอร์ดแบบปุ่มยาง และ 2. Mechanical Keyboard ที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่คีย์บอร์ดปุ่มยาง คีย์บอร์ดแบบนี้ด้านล่างจะเป็นแผ่นยาง เวลาที่เรากดลงไปเนี่ย ตัวโดมยางจะไปแตะที่แผงวงจรให้ปุ่มมันทำงาน ข้อดีของคีย์บอร์ดนี้คือ หาซื้อง่าย น้ำหนักเบา ราคาไม่แพง ขึ้นอยู่ที่เกรดและแบรนด์ค่ะ ส่วนข้อเสียนั้นคือ ทนทานน้อยกว่า มีโอกาสเสียมากกว่า มีอายุการใช้งาน 1-10 ล้านครั้ง อาจจะฟังดูเยอะนะคะ แต่ถ้าใครชอบพิมพ์ ชอบกดแรงๆ นี่แหละค่ะ ปัญหาคือเราต้องยกไปซ่อมทั้งแผงกันเลยทีเดียว มาสู่ประเภทที่ 2 กันนะคะ Mechanical Keyboard นั่นเอง หน้าตาคล้ายๆคีย์บอร์ดทั่วไปเลย แต่กลไกจริงๆแล้วของเขาแตกต่างกันค่ะ ด้านล่างเป็นปุ่มแบบสวิตช์ที่แยกการทำงานออกไปแต่ละปุ่ม ซึ่งปุ่มที่เป็นสวิตช์นั้นจะมีการทำงานเป็นตัวของตัวเองค่ะ ข้อดีคือเวลาเสียเราสามารถถอดออกมาเฉพาะปุ่มได้ ไม่ต้องยกไปทั้งแผง ทนทานกว่าอายุการใช้งาน 40-50 ล้านครั้งกันเลยทีเดียว Mechanical Keyboard มีสวิตช์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี มีอยู่ 3 สวิตช์ นั่นคือ Blue Switch Brown Switch และ Red Switch ค่ะ
Blue Switch เป็นคีย์สวิตช์ประเภท clicky สองจังหวะ มีแรงต้านนิ้วมาก จุดเด่นคือกดสนุก ทำให้เพลิดเพลินกับปุ่มที่ดีดคล้ายเครื่องพิมพ์ดีด การทำงานของ Blue Switch ต่างจากประเภทอื่นตรงที่หากเรากดปุ่มลงไป กลไกสปริงภายในจะดีด tactile bump เพื่อให้ชิ้นส่วนล่างทำงานกับแผงวงจร ข้อเสียของ Blue Switch คือ จะมีเสียงดังที่เกิดจากการพิมพ์ จึงอาจจะรบกวนเพื่อนร่วมงาน หากผู้ใช้ทำงานอยู่ในที่ที่มีคนอยู่จำนวนมาก Brown Switch เป็นคีย์บอร์ดสวิตช์ประเภท tactile แรงกดสองจังหวะ ถูกออกแบบมาให้อยู่กึ่งกลางระหว่าง Linear กับ Clicky Switch นั่นคือมีตัวสวิตช์ที่เหมือนกับ clicky คือกดด้วยน้ำหนักสองจังหวะ และเหมือน Linear ที่ไม่มีเสียงคลิก ปุ่มของ Brown มีแรงต้านมากกว่า Red ไม่มากนัก จึงให้ประสบการณ์กดที่มีความหนึบ ด้วยความเป็นกลางระหว่างสองอย่าง จึงทำให้เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ชอบกดปุ่มไม่หนักมาก แต่ต้องการความรู้สึกที่สนุกเพลิดเพลิน คล้าย clicky แต่ไม่มากเกินไป จะเรียกว่าเป็นสวิตช์ลูกผสมก็ว่าได้ Red Switch เป็นคีย์สวิตช์ประเภทไลเนียร์แรงกดจังหวะเดียว เหมาะสำหรับคนที่ชอบกดปุ่มน้ำหนักเบา หรือมีความคุ้นชินกับปุ่มที่ไม่อาศัยน้ำหนักในการกดมากเกินไป ด้วยการทำงานของก้านปุ่มที่กดลงไปที่แผงวงจรโดยตรงทันที โดยไม่ผ่านกลไกหลายจังหวะ จึงทำให้ Red Switch เป็นสวิตช์ที่ทำให้รู้สึกถึงความรวดเร็ว กลุ่มผู้ใช้ที่มักเลือกใช้ จึงเป็นกลุ่มคนที่ชอบพิมพ์งานด้วยความเร็ว คล่องแคล่ว เน้นการใช้งาน รวมถึงกลุ่มคนที่ชอบเล่นเกม ที่จำเป็นต้องกดปุ่มหลายปุ่มในการควบคุมอย่างรวดเร็ว